พี่สีเป็นอะไร
อืม
ตื่นแล้วเหรอคะ เมื่อคืนฝันดีไหม ไหนบอกแม่สิเมื่อคืนฝันว่าอะไร
ฝันดูทีวี
ฝันว่าได้ดูทีวี อ๋อเหรอคะ ฝันว่าได้ดูทีวีฝันดีด้วย ไปอาบน้ำแต่งตัวกันนะ โอเคไหมโอเคค่ะ
อืม Weeya ใส่แว่นด้วยเหรอคะ
เซเว่นจะไปโรงเรียนค่ะ
โรงเรียน
ไปโรงเรียนวันแรกค่ะ
ไปโรงเรียนมาแรกค่ะ
เปิดเทอมแล้วค่ะ
เปิดเทอมแล้วค่ะ
อืมมัดผมด้วย
ถักเปียค่ะ
ถักเปียค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่ได้ถักค่ะ รอแป๊บหนึ่ง
เอ๊ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะน้องย่าขา อืมกำลังจะ ขับรถไปโรงเรียนใช่ไหมคะ หม่ำข้าวในรถด้วยใช่ไหม
ครับ
กินสี่คำเองเหรอ กินเยอะๆสิ
อ้าว
อืม
เก่งมากๆเลยค่ะ อุ้ย
ห้าคำเลยละ
เลย
งั้นตามน้องย่าไปที่โรงเรียนเลยนะคะ ดูกันเลย
ไปกันเลย
นมค่ะ นมเช้าตอน9 โมงตอนนี้ไม่ใช่9 โมง 18 โมงครึ่ง ทำอย่างไร 8 โมง ต้องดื่มนม เพื่อนห้องเดิมที่เคยอยู่ด้วยกันก็จะมีน้องมอร์แกน น้องอานะ น้องฮายา น้อง พราว แล้วก็น้องยง น้องเพอร์ลี่ค่ะ แต่ว่าเพอร์ลี่ยังไม่มา อันนี้ของน้อง Weeya เป็นนกฮูก
นี่เป็นการเช็คชื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะว่าเด็กวันนี้มากี่คน
อันนี้ตารางเรียนน้อง
ประจำชั้น
Weeya มีชนแก้วด้วย หมดแล้ว เดี๋ยวลงมาจะมาทำกิจกรรมกันข้างล่างนะครับ
พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกิจกรรมกันนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่เคารพ คุณครูทุกท่าน และเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน สวัสดีค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลย ปิดเทอมกันไปซะนานเลย เด็กๆคิดถึงแม่ครูไหมคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ใครดีใจบ้างที่ได้มาโรงเรียน ที่ครูดีใจสุดๆเลย ต่อไป แม่ครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกัน แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆได้มีความสุข เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้และเข้าใจในกฎระเบียบของโรงเรียน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วพูดเลื่อนล่างพร้อมกัน ลำดับต่อไปก็จะเป็นการแนะนำคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ แม่ครูจ๋อมนะคะแม่ครูจ๋อมเป็นครูประจำชั้นอนุบาล2/1นะคะปีนี้ครูจ๋อมอยู่อนุบาล2/1นะคะ
Is Sarah, and I'm going to be teaching K3/2 LIP, so over there. It's going to be a great year. I'm so excited.
ค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เวลาที่เด็กๆทำกิจกรรมตามฐานแล้ว เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวแม่ครูจะให้เด็กๆไปเข้ากิจกรรมตามฐานเลยนะคะ
เวลาเด็กๆยืนเก็บมือ เก็บมือ ยืนเก็บมือ ไปรอนั่งรอนะลูกนั่งรอ นะโอเคเอามาเอากางเกง เอาไป หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แต่งตัวเหรอเช็ดตัวเช็ดตัวแต่งหน้าใครทำเองได้บ้าง ได้ไหมใส่กางเกง ไหนใครตักข้าวทานเองยกมือใครทานข้าวเองบ้างยกมือ โอเคตักข้าวใส่ปากเองเลยนะ ใครอยากเก่งต้องสะพายมาเองรู้ไหม เก่งมากเลย เวลาทานอาหารเราจะไม่พูดนะคะ จะต้องตั้งใจทานอาหารให้เสร็จ แล้วไม่หกเลอะเทอะโอเคไหมคะ ดอกบัวขึ้นมา ขอบคุณค่ะแม่คุณนงค่ะ โอเคค่ะ
ฐานที่เด็กๆจะเข้านะคะ ขอตะกร้าลูกโป่งทางด้านนี้ด้วยนะคะ เอามาทางด้านนี้เลย ค่ะ ค่อยเดินตามลำดับชั้นไป โอ้โหเลิศมากเลย
ค่ะ น้องอิงอนุบาล1ค่ะ น้องอีฟอนุบาล2ค่ะ น้องอิงอนุบาล2ค่ะ
โอ้โห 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 โอ้โห
น้องเกอเต้ P2 ค่ะ น้องเกอเต้ P2 ค่ะ
ที่นี่สนามเด็กเล่นโรงเรียนน้อง Weeya ใช่ไหมคะ
วันนี้เรียนอยู่
ห้องเดียวกันเหรอคะ
ห้องเดียว
อันนี้ใครคนนี้ใคร เพอร์ลี่
น้องอีฟ K2 ค่ะ
เพอร์ลี่ค่ะด้วย ร้อนน่ะ
ร้อนนะสิมันยังบ่ายสองอยู่เลย
1ค่ะ ป.1ค่ะ จริงๆป.3/1ค่ะ จ้าจ๋าป.4/1ค่ะ น้องจริงๆน้อง
ขึ้นได้ไหมคะ
น้องเอแคร์ K2 ค่ะ
โอ้
จับมาหน่อยชินจับมาหน่อยฮายา ขอบคุณนะ อยู่ไหน เดี๋ยวเคนต้องตาม Weeya ไป ถอดชุดดีกว่า ตาม Weeya ไปถอดชุดเสร็จแล้วอะค่ะ ใส่ชุดเสร็จแล้ว
เดี๋ยวน้อง Weeya กลับบ้านก่อนใช่ไหมคะ
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
ค่ะ โอเค วันนี้น้อง Weeya ก็บ๊ายบายก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้น้อง Weeya ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย